ครับ
จะแรงขึ้นแต่อันเนี้ยมันแค่ประมาณจูนไว้เบา
ครับ
ที่ลองขึ้นมากันนะ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า โอ้ <laughs> แล้วทอล์กแม่งไม่หยุดด้วยนะ ลองทางเรียบๆนะ
แล้วเกียร์อะไรครับ
เกียร์สามพี่ เกียร์แรงเกียร์แรง ขออีกทีขออีกที
อ่าได้ครับ
ถ้าหมดแล้วมันชาร์จนานไหมพี่
เบอร์หนึ่งดีกว่า เบอร์สามแรงไป <laughs> เบามาก พี่ไม่ขี่ได้มั้ง โหแรงดีจริง
พี่ขี่คันนี้แรงกว่าเยอะเลยแรงสองเท่า
นะ
อันนี้ว่าคุมยากครับ
ผมว่ามันมันเบาแล้วเราไม่ชินกับรถอ่ะ
อ่าใช่ใช่มันต้องชินกับคันเร่ง
มันมัน เออเราไม่รู้ว่าต้องใช้คันเร่งขนาดไหน
แต่ถ้าขี่ชินแล้วสนุก
อืม
ไอ้นั่นใส่ยกไงวะ
มันจะได้แค่รถเดิมๆไง มันก็จะไม่
ลำนี้มีสองแสนห้าขึ้นใช่
อันนู้นอันนั้นนู้นโมเหรอพี่อัพหรืออัพเกรด
ครับสองคัน
อัพเกรดมอเตอร์เหรอ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ผม ผม